ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน การดำรงอยู่ของชุมชนผลิตหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ในประเทศไทยมีจำนวนลดน้อยลง เนื่องจากหลายปัจจัย โดยเฉพาะการพัฒนาระบบเศรษฐกิจและกิจการงานอุตสาหกรรมของประเทศทำให้ชุมชนผลิตหัตถกรรมดังกล่าว ในหลายท้องที่ไม่สามารถปรับตัวต้องสลายกลุ่มของตนไป แต่ในที่สุดชุมชนผลิตหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ก็ฟื้นตัวขึ้นด้วยพระเมตตาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยปี 2521 ได้มีการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่ โดยนางปราณีบริบูรณ์ ซึ่งนับเป็นกลุ่มผลิตหัตถกรรมจักสานกลุ่มแรกในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เพื่อสนองพระราชสวนีของสมเด็จพระพันปีหลวง โดยพระองค์ต้องการให้งานฝีมือจักสานไม้ไผ่เป็นที่รู้จักของทั่วโลก สามารถแปรรูปเป็นของใช้ต่างๆได้ อีกทั้งสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน โดยสมเด็จพระพันปีหลวง ได้มอบให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสนับสนุนการดำเนินการทั้งหมด ทางศูนย์จึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนางานหัตถกรรมจักสานจากแบบดั้งเดิมให้มีความทันสมัยประณีต ช่วยเพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของชาวพนัสนิคมอย่างมาก เมื่อปี 2544 ภายหลังคุณปราณีบริบูรณ์ได้เสียชีวิตลง คุณคมกฤษบริบูรณ์ผู้เป็นบุตร ซึ่งในขณะนั้นมีอายุ 31 ปี ก็ได้สานต่อกิจการโดยใช้ทุนของกลุ่มและส่วนตัว มีการปรับปรุงการบริหารจัดการภายในศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่ให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น โดยใช้ช่างจักสานสมัยรุ่นคุณแม่เป็นกำลังผลิตหลัก ร่วมกับเครือข่ายช่างจักสานที่กระจายอยู่ทั่วอำเภอทำการพัฒนาและส่งผลิตภัณฑ์เพื่อขอกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยแนวทางดังกล่าวมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การพัฒนารูปแบบสินค้าให้ทันสมัย ฝีมือประณีต มีคุณภาพสูง สร้างความน่าจดจำและสร้างความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่น ในอดีตทางศูนย์มีการใช้ไม้ไผ่สีสุกซึ่งมีมากในพื้นที่เป็นวัตถุดิบในการผลิต แต่ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนมาใช้ไผ่นวล เพราะลำป้องยาวไม่มีหนาม และเนื้อไผ่มีผิวนวลไม่แข็งกระด้างเหมือนไผ่สีสุก ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋า ตะกร้า หมวก และเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน มีรูปแบบที่สวยงามคงความเป็นเอกลักษณ์ของไม้ไผ่ได้อย่างดี ศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่แห่งนี้ นับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ก่อกำเนิดขึ้น ด้วยพระราชสวนีของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ต้องการจะให้มีการอนุรักษ์ สืบสาน งานฝีมือของคนไทย และให้ทั่วโลกได้รับรู้ถึงความเป็นไทย อีกทั้งเป็นอาชีพตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป